ครับ โอเคขอขอเถิด ขอเถิด โอเคครับ โอเคกูแจกครับ ยินดี โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอนุชา เอส สอง อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้อยู่กับผมนะครับอนุชา เอส ทู ก็วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปสอนดูยังไงให้เว็บไม่โกงนะครับ ดูยังไงว่าเว็บมันไม่โกงหรือว่ามันโกงหรือไม่โกงนะครับ แนะนำนะครับ วันนี้ผมก็จะมาดูเว็บโคตรแร เอฟ เอ็ม นะครับ มาสอนวิธีนะครับว่าโกงไม่โกงนะครับ ดูนะครับ การอย่างแรกเลยเราต้องดูผู้ติดตามก่อนหรือว่าคนกดหัวใจก่อนพันหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดคือเยอะนะหนึ่งพันคือเยอะมาก แล้วเพจก็ผู้ติดตามตั้งหนึ่งพันหกนะครับคนดูดูดิดูนะครับคนดูนี่เป็นคอมเมนต์ที่แบบ นี่นะครับการแบบดูนะครับคนดูดูโพสต์ดีครับ การดูดิมีคนได้ด้วยดูเว้ยคนดูอะไรเนี่ยแอดครับสุ่มได้ได้ปักธงครับ ผมดีใจมากเลยเฮ้ยคนดูดูดิโคตรดีวันนี้ผมก็จะมาดูเพจนะครับ ดูยังไงว่าไม่โกงนะครับ ดูเชิญเพื่อนมาถูกใจรับไปหนึ่งพันเพชรฟรีๆด้วยเฮ้ยแจกฟรีเลยเหรอแจก ไอ ดี ปืนอัพสิบ ไอ ดี เฮ้ยไม่ต้องทำอะไรมากแค่กดหัวใจแชร์ห้าครั้งดูดิดูนะครับการคอมเมนต์นะครับโอ้โหค่อนข้างเยอะนะครับกดหัวใจกับเยอะมากกดหัวใจเยอะมากแสดงว่ามันได้จริงนะคนดูใช่ปะแล้วก็กดหัวใจให้ดีแล้วก็ไปมันแบบดูยังไงให้เว็บไม่โกงดูสุ่มออกติดแล้วดูปล่อย ไอ ดี หนึ่งร้อย ไอ ดี แล้วนะรีบไปสุ่มกันดูดิเขาจะปล่อย ไอ ดี กันแบบประมาณเที่ยงมาแบบสองทุ่มอะไรอย่างเงี้ยโอเคคนดูแบบดูยังไงเว็บไม่โกงดูผู้ติดตามโอ้โหเยอะมากดูคนดูแบบแจ๋วอะโอเควันนี้ผมจะมาสุ่มแล้วกันเอาเป็นว่าผมมาสุ่มไปสุ่มเลยโอเคครับตอนนี้ผมก็เติมเงินมาสี่ร้อยบาทนะครับคนดูครับเพื่อมาสุ่มเว็บโคตรแรง เอฟ เอฟ คือไอเว็บเนี้ยผมจะบอกเลยว่ามันได้จริงนะคนดูผมเคยได้แล้วนะไม่ใช่ไปกลับไปดูคลิปได้โคตรได้จริงๆนะคนดูครับมาคนดูครับถ้าผมกดสุ่มครั้งนี้ได้นะคนดูถ้าผมกดสุ่มครั้งนี้ได้นะผมบอกเลยว่าอืมกูค้างไงเฮียมาโอเคครับคนดูครับผมจะเติมเงินมาสี่ร้อยบาทนะครับโอเคตอนนี้ผมเติมเงินมาสี่ร้อยบาทผมจะมาสุ่มให้คนดูดูนะครับว่ามันได้จริงครับแต่มันผมคนดูได้ดูคลิปไปผมหลายๆคลิปนะครับว่าเว็บนี้มันได้จริงผมจะเอาเว็บที่มันได้จริงอ่ะมาลงคลิปให้คนดูดูนะครับก่อนแรกผมจะบอกกันเลยนะครับบางทีอ่ะที่ผมสุ่มอ่ะบางทีมันก็อาจไม่ได้นะครับอันไหนที่ผมสุ่มได้ผมก็จะเอาลงลงคลิปอันไหนที่ผมสุ่มไม่ได้ผมก็จะไม่เอามาลงคลิปนะคนดูเพราะว่ามันจะแบบเป็นไฮไลท์แบบว่าสุ่มได้เออคือเราไม่สุ่มไม่ได้เราจะเอามาลงทำไมจริงปะโอเควันนี้แต่ผมจะมาสุ่มอะไรดีดูเพจพันคนติดตามเฮ้ยเกินดูไม่ให้โกงนะดูเว็บไม่โกงดูนะครับ มีแบบหลักฐานแบบการไม่โกงด้วยดูดิดูให้รู้ว่ามันไม่โกงจริงๆนะครับมันได้จริงตอนนี้ผมจะมาสุ่มประมาณสองทุ่มนะครับคนดูเห็นเขาบอกว่าสุ่มสองทุ่มอ่ะวันเนี้ยวันที่สองเดือนสอง สองห้าหกห้าครับคนดูบอกเลยว่า สองทุ่ม มา ผมจะมาสุ่มกันวันนี้ผมสุ่ม ผมอะ เติมเครดิตมาสี่ร้อยบาทเว้ยวันนี้ผมจะมาสุ่มให้คุณดูดูว่ามันได้จริงหรือไม่ถ้าผมได้นะครับคุณดูขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์ครับ บอกว่าคลิปนี้ถ้าใครอยากได้คอมเมนต์มาใต้ล่างว่าทำไมถึงอยากได้รหัสนะครับถ้าผมสุ่มได้นะผมจะแจกคนดูนะครับสุ่มแจกคนดูนะครับขอให้ทุกคนกดไลค์คลิปนี้นะครับใครที่ไม่กดไลค์ขอให้ไม่ได้กันนะครับ โอเควันนี้ผมจะมาสุ่มอืม เอาเป็นท่าปักธงแล้วกัน ถ้ามาสุ่มได้ถือว่าดีมากเลยครับคุณดูดูดิท่า เจ็ดวันท่าปักธง โหโอเคคนดู ถ้าผมสุ่มได้คนดูฟังนะครับผมจะแจกคนดูนะครับสุ่มแจกคนดูนะครับถ้าใครที่ไม่กดไลค์ไม่กดแชร์ไม่กดติดตามนะครับผมขอให้คนนั้นไม่ได้นะครับ ถ้าใครกดติดตามขอให้ได้กันทุกคนนะครับขอให้แบบได้นะครับคนดูโอเคนะครับวันนี้ผมก็มีเงินอยู่สี่ร้อยบาทนะครับผมจะแจกสอง ไอ ดี นะครับคนดู สอง ไอ ดี นะครับโอเคเพื่อให้คนดูสอง ไอ ดี นะครับขอกดติดตามนะครับคนละหนึ่งกดติดตามกดแชร์นะครับดูถ้ามันได้นะคนดูผมจะให้ ผมจะกดผมจะแจกคนดูนะครับวันนี้ผมก็มาสอนดูเว็บที่ไม่โกงนะครับแล้วก็จะมาแจกคนดูด้วยโอเค let's go เลยไปเลยแล้วกันนี่เวลาสองทุ่มนะคนดูถ้าใครอยากที่จะมาสุ่มรีบมาสุ่มนะครับก่อนที่มันจะหมดนะครับ บอกแค่นั้นแหละรีบมาสุ่มนะครับดูคลิปนี้เสร็จปุ๊บรีบกดเข้ามาสุ่มด่วนเลยครับเพราะว่าผมจะลงคลิปตอนที่มันปล่อย ไอ ดี พอดีเลยครับคุณดูครับอย่าลืมนะครับโอเคผมจะมาสุ่มท่าปักธงเลยนะกันโอเคไป let's go มากู กลัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่าปักธงหลักแสนเฮ้ยเกินท่าปักธงหลักแสนยินดีด้วยคุณได้รับท่าไอดีปักธงหลักแสนอีกแล้วหรอเฮ้ยเป็นเวลาสองทุ่มเกินเฮ้ยมันแจกโอเคเรามาดูรหัสกันดีกว่าเฮ้ยคุณดูผมได้ไอดีท่าปักธงหลักแสนเกินโอเคครับหนึ่งไอดีแล้วครับที่ผมสุ่มได้ไปนะครับโอเคถ้าใครอยากให้ผม ผมวันนี้ผมจะมาสุ่มสอง ไอ ดี นะครับโอเคตอนนี้ตามผมเหลือสองร้อยนะครับโอเคได้ตอนดีปักธงหลักแสนเกินไปเวลาสองทุ่มเฮ้ยเป็นเวลาที่ผมอัดคลิป บอกเลยว่าคลิปนี้ผมจะเอาลงคลิปนะครับที่คุณอันไหนที่ไม่ได้ลงผมคือแบบผมไม่ได้อะจริง มันมันก็มีวันที่ผมไม่ได้นะคนดูมาโอเคคุณดูหนึ่ง ไอ ดี นะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับกดแชร์คลิปนี้ไปนะครับใครที่ไม่กดขอให้ไม่ได้นะครับคนดูผมจะสุ่มสุ่มแจกนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาว่าทำไมถึงอยากได้ ไอ ดี นี้ขึ้นมานะครับโอเคคนดูส่วน ไอ ดี ที่สองนะครับผมจะไปเป็นอ่าสุ่ม skin อะไรเนี่ย โคตรแร เอฟ เอฟ ปืนอัพครับผมจะสุ่มปืนอัพ โอเคมา ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคนดูขอแค่นี้พอครับครับใครที่ไม่ทำนะขอให้ไม่ได้จริงๆนะคนดูโอเคไป let's go โอเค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 ขอให้ได้เถอะเพื่อคุณดูนะครับโอเคขอขอเถิด ขอเถิดโอเคครับโอเคกูแจกครับยินดีด้วยคุณได้รับปืนอัพเลเวลเจ็ดทุกกระบอกคุณดูมีทุกกระบอกเลยนะครับคุณดูโอเคครับคุณดูผมได้ดี ผมได้แล้วคุณดูครับผมมีแจกสอง ไอ ดี นะครับวันนี้คือใครที่คอมเมนต์หรือว่ากดติดตามคลิปนี้หรือว่าทำตามคลิปนี้นะครับกดแชร์แล้วก็ไปกดแบบถูกใจเพจของเขาอ่ะมันจะได้จริงนะเว้ยคุณดูโอเคคุณดูครับวันนี้อ่ะผมแบบมาแจกสองดีคอมเมนต์มาครับทำไมถึงอยากได้นะครับว่ากดไลค์กดแชร์ใครไม่ทำขอไม่ได้นะครับโอเควันนี้ผมมีสองไอดีนะครับปักธงหลักแสนกับ ปืนอัพทุกกระบอกนะครับใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับขอให้ทุกคน เป็นผู้โชคดีกันทุกคนนะครับโอเคครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าบอกเลยว่าเว็บนี้โคตรจริงคนดูคือผมลงใช่ไหมคือถ้าผมสุ่มได้ผมจะเอาไปลงคลิปถ้าผมสุ่มไม่ได้ผมก็ไม่เอาลงนะครับคือวันนี้ผมสุ่มได้ผมก็จะเอาลงคลิปนะครับคนดูมันก็มีทุกวันนะครับคนดูต้องเข้าใจนะครับผมก็ บางทีผมก็สุ่มไม่ได้นะครับเหมือนคนดูอะไรของหมดอะไรบ้างอะไรบ้างโอเคแต่เป็นผมบอกรับประกันเลยว่าเว็บนี้มันไม่โกงแน่นอนนะครับคนดูได้จริงไม่เชื่อดูหลักฐานที่เพจเขาก็ได้นะครับคนดูโอเคครับถ้าใครที่อยากได้นะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์นะครับคลิปไหนโอเคแล้ววันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับใครที่อยากได้นะครับรอเลยครับผมจะสุ่มแจกนะผมจะสุ่มส่งไปให้ทางอ่า แบบว่าอะไรนะโอเคครับคนดูถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคุณดูเดี๋ยวรอเลยใครที่จะได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปแจกโอเค let's go เจอกันใหม่ครับ วันหน้านะครับแต่เว็บนี้ได้จริงบอกก่อนเลยโคตรดีโคตรแรงเฮ้ยสุ่มวันนี้ผมได้ ไอ ดี มาสอง ไอ ดี แล้วคุณดูแล้วเจอกันนะครับใครที่เป็นผู้โชคดีเจอกันนะครับบ๊ายบาย